สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับซาน่าศรีมิลันนะคะซาน่านะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาที่โครงการพาสิริธาราพาร์คห้าที่จังหวัดสระบุรีอำเภอหนองแคนะคะ ที่นี่นะคะมีบ้านหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยของที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะ การเข้าออกนะคะใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะ และก็ยังมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ถนนสายเมนของโครงการนะคะ กว้างถึง สิบเจ็ด เมตร ถนนสายรองนะคะ กว้างถึง สิบสอง เมตร และถนนในซอยค่ะ กว้างถึง แปด เมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านแบบแรกในโครงการกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ และเราก็มากันถึงบ้านแบบถัดมาแล้วนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบหก ตารางวา กว้าง สิบสี่ เมตร ลึก สิบหก เมตรนะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวด้วย แล้วก็นี่ค่ะ มีหลังคาโรงจอดรถให้ด้วย แถมสนามหญ้าสวนหย่อมหน้าบ้านให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านแบบสุดท้ายของโครงการกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงการพาสิริธาราห้านะคะ อยากจะบอกนะคะว่าหมู่บ้านของเรานะคะ มีบรรยากาศที่อบอุ่นและก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ มีการรักษาความปลอดภัยที่ดีด้วย โครงการพาสิริธาราห้าของเรานะคะ ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงมากๆ เพราะวัสดุของเรานะคะ ใช้อิฐมอญหรือว่าอิฐแดง ซึ่งเป็นวัสดุที่ได้คุณภาพและทนทานมากๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครนะคะ อยากจะมาดูบ้านด้วยตัวเองนะคะ สามารถมาได้ที่โครงการได้เลยค่ะ โครงการของเรานะคะอยู่ที่เลียบคลองระพีพัฒน์อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะ ห่างจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ พิเศษที่สุดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะจองนะคะ ตอนนี้ทางเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีมิเตอร์ไฟ ฟรีมิเตอร์น้ำ ฟรีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น อันสุดท้ายค่ะ ฟรีค่าจองด้วยค่ะ วันนี้นะคะซาน่าและโครงการพาสิริธาราห้านะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พาสิริ เรื่องบ้านเรื่องง่าย ทำเลโดนใจ กู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์